สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยเลย ตอนที่อัดคลิปเนี่ยพอดีติดธุระจริงๆครับ ต้องเดินทางแต่เช้าเลยไม่ได้ดูฟุตบอลโลกทีมชาติอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลย แต่คาดการณ์ล่วงหน้าผมคิดว่าอังกฤษชนะ สองศูนย์ นะ รอดูว่าตรงหรือเปล่าครับ เรามาสรุปข่าวเรือใบในรอบวันกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปที่สัมภาษณ์ของเดอบรอยก่อนครับ เดอบรอยได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะหลังจากที่เป๊ป กวาดิโอล่าตัดสินใจต่อสัญญากับทีมไปอีก สอง ปีครับ โดยเดอบรอยเนี่ยบอกว่ามันดูทำให้ชีวิตตนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะครับ แนวทางการทำทีมของเป๊ปเนี่ยมันชัดเจนมากๆ สัญญาของตนเนี่ยรวมถึงสัญญาของเป๊ปจะยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มันก็ไม่มีอะไรที่มีความสุขไปกว่านี้อีกแล้วแหละ ผมก็คิดมาแล้วแหละครับว่าน่าจะมีนักเตะหลายคนออกมายินดีกับการที่เป๊ปยังอยู่กับทีมต่อ และมันก็ไม่ใช่แค่นักเตะครับ ตัวของผมเองก็ดีใจกับเรื่องนี้มากๆอยู่แล้วครับ ตั้งแต่มีข่าวตั้งแต่เซ็นสัญญากันน่ะ ส่วนผลโหวตนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรเราในเดือนพฤศจิกายนครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นของฮูเรียน อัลวาเรสนั่นเอง ในช่วงที่เออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์ไม่อยู่ในเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลย คะแนนโหวตนี่ก็ปาไป หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับถือว่าแซงอีกสองคนขาดลอยเหมือนกันนะ ส่วนฟุตบอลโลกของวันนี้ก็น่าสนใจครับคู่แรกเป็นในกลุ่ม D ครับตุนิเซียเจอกับออสเตรเลียแล้วก็คู่ที่สองเนี่ยเป็นในกลุ่ม C ครับโปแลนด์เจอกับซาอุดิอาระเบียเอาจริงๆเนี่ยอยากดูนะซาอุเกมแรกชนะอาร์เจนมาครับเกมนั้นอย่างมันเลยทุกคนก็คงได้ดูเห็นภาพกันหมดแล้วแหละเจอกับโปแลนด์ซึ่งเกมแรกอ่ะเขาเสมอมากับทางเม็กซิโกครับได้จุดโทษยังยิงไม่เข้าเลยซาอุมีโอกาสชนะนะเกมนี้ แล้วคู่ห้าทุ่มครับฝรั่งเศสเจอกับเดนมาร์กคู่นี้นี่เพิ่งเจอกันมาในเนชั่นลีกเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองฝรั่งเศสแพ้ด้วยรอดูครับวันนี้ฝรั่งเศสจะล้างตาได้หรือเปล่าส่วนคู่ดึกสุดเนี่ยเป็นอาร์เจนตินากับเม็กซิโกครับอาร์เจนตินานี่ก็แอบร่อแร่นะถ้าเกมนี้ไม่ชนะเม็กซิโกนี่ก็น่าจะปลิวครับตกรอบบอลโลกแหละดูจากทรงแล้วแต่ผมก็คิดว่าอาจจะคืนฟอร์มได้นะลึกๆนะครับเชื่อลึกๆและนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA แปดแปด ไว้ด้วยนะครับไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ